เคยไหม เช้ามืดวันจันทร์ เสียงแม่ตะโกนลั่นบ้าน ไอ้โทน ตื่น เดี๋ยวครูทองดีจะมาตีแล้วเด้อ แต่ไอ้โทนยังนอนแผ่อยู่บนเสื่อ ขาเกยหมอน หัวฟุบหมอนข้าง ในหัวมันคิดแต่ว่า ถ้าเป็นวัวได้แบบไอ้ดำหลังบ้านก็คงสบาย ปิดเทอมทั้งปี ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องสอบ นอนกลางวันยันเย็น สวรรค์คงแกล้งคนขี้เกียจ เผลอหลับไป ตื่นมาอีกที ตัวเองกลายเป็นวัวจริงๆ หูตั้ง กีบดำ หางสะบัด เห็บกัดตูดอีกต่างหาก ตอนแรกไอ้โทนยังขำ เฮ้ย เป็นวัวมันก็ดีไปอีกแบบ กินเสร็จหลับ กินเสร็จหลับ แต่ยังไม่ทันได้อู้ พ่อเดินถือเชือกมา มานี่เลย ไอ้โทน เอ้ย ไอ้ขวัญ ไปลากไถนา เฮ้ย เปลี่ยนชื่อผมเฉยเลย ลากไถนาเสร็จ พ่อยังไม่พอใจ ฟาดก้นด้วยไม้เรียว ขี้เกียจอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวได้กินหญ้าตรามือแน่ ไอ้โทนน้ำตาวัวไหลพราก โอ้ย ชีวิตวัวไม่เหมือนในโฆษณานมเลย พอตกเย็นแม่เดินมา ไอ้โทนดีใจ นึกว่าจะได้กินหญ้าอ่อนฟู แม่ดันโยนหญ้าแห้งแข็งหยาบๆ มาให้ กินแล้วเหมือนเคี้ยวไม้กวาด กินไม่ได้ก็อด ยังไม่พอ มีแมลงวันมาตอมอีกต่างหาก แล้วเรื่องร้ายก็มา พ่อบ่น ไอ้โทนมันไม่ไหวละ เอาไปขายตลาดดีกว่า ไอ้โทนอยากตะโกน พ่อ ผมไอ้โทนลูกพ่อนะ แต่พูดได้แค่ มอ มอ โดนลากไปถึงตลาด เจอพ่อค้าคนขายเนื้อ ตัวนี้มันดีนะลุง ผมรับไปทำชาบูดีกว่า ไอ้โทนจะเป็นเนื้อสไลด์ก็แล้ว เท่านั้นแหละ ไอ้โทนวัวพลังแฝง วิ่งหนีสุดชีวิต วิ่งจนเกือบตกคันนา เสียงพ่อค้าตะโกนไล่ ไอ้วัว หยุดก่อน ไอ้โทนขี้แตกวิ่งจนหมดแรง แล้วสะดุ้งตื่น เหงื่อโซกเต็มหลัง ใต้ต้นมะขามหน้าบ้าน แม่ยืนเท้าสะเอว จะไปโรงเรียนได้ยัง หรือจะกลายเป็นวัวจริงๆ เฮ้อ ไปโรงเรียนไม่หลับอีกเลย ครูทองดีถึงกับงง ไอ้โทนกินอะไรมา ขยันผิดหูผิดตา